ที่สีสันบนโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะคะ รวบรวมคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกันเริ่มที่คลิปแรกคลิปนี้เลยนะคะ จะเป็นอย่างไรเมื่อมีการ beatbox ปะทะกันระหว่างการเทศน์ค่ะ ไปชมก่อนเลยค่ะ
ครับ เออ คลิปนี้ดี คลิปนี้ดีชอบ
เออ สร้างสรรค์คือใครดูก็ยิ้มตามนะคะ
ครับ
เรียกรอยยิ้มให้แก่ผู้เข้าชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เป็นคลิปที่แน่นอนแชร์ออกไปถูกใจชาวเน็ตมากๆเลยนะคะ หลังจากพระครูใบดีกาสุพจน์สุวัจโนแห่งวัดเขาน้อยจังหวัดระยองค่ะ เขาได้จัดเทศแหล่ให้นักเรียนได้ฟัง แล้วก็มีน้องคนในภาพนี่แหละค่ะกำลังให้จังหวะ
ครับ
beatbox
เดี๋ยว
ซึ่งก็เรียกเสียงฮาให้แก่เด็กๆเป็นอย่างดีเลย
คุณดูหน้าน้องเขาสักหน่อยเขาต้องรอจังหวะพระท่านแลนะ
นี่
อา
อ๋อตัวเล็กแค่นี้ beatbox ได้เยี่ยมเลยนะ
นี่
เออ
อืมนะคะ
Beatbox นี่ก็คือเอามือป้องไมโครโฟนหน่อยให้เสียงมันก้องๆ
ทำทั้ง
ใช่
แล้วก็
เป็นเสียงกลองเป็นเสียงอะไรเงี้ย
ทำเป็นกลองเป็นแฉเป็น snare อะไรต่างตุตะตุตุตุตะอะไร
อา
ใช
ประมาณเนี้ยอ่านะฮะ
่ นะคะ คนที่ชมคลิปนี้เนี่ยเขาก็ชื่นชมพระครูเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ บอกว่าสามารถปรับการสอนธรรมะให้แก่เด็กได้ทันสมัยทำให้ไม่น่าเบื่อดีมากๆเลย
ครับ
อืม
ทีมข่าวไทยรัฐนะคะไม่ได้เอาคลิปมาอย่างเดียวแต่ก็ตรวจสอบด้วย ก็ได้รับการเปิดเผยเรื่องนี้จากพระครูใบดีกาสุพจน์สุวัจโนค่ะ โดยท่านเนี่ยก็ระบุว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยถูกบันทึกไว้ขณะเป็นวิทยากรอบรมค่ายพุทธบุตรอบรมคุณธรรมจริยธรรมที่วัดชุมชนในจังหวัดระยองค่ะ
นี่
ซึ่งก็เป็นช่วงที่กำลังเทศธรรมะให้แก่เด็กๆฟังช่วงนันทนาการนี่แหละ แล้วก็น้องคนในคลิปเนี่ยนะคะก็โยกไปโยกมา พระท่านก็เลยชวนมาให้จังหวะ
นี่
beatbox ซะเลย
<chuckles> ครับ
นี่
ใช่ แล้วก็มีเพื่อนพระอาจารย์นะคะ มือไวถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็แชร์
พระถ่ายเองเลยนะฮะ
ถูกต้องแชร์กันในโลกออนไลน์เลยนะคะ
เออ
เป็นวิธีการสอนธรรมะแบบใหม่ที่เข้าถึงคนได้มากขึ้น
อืม
นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็ชื่นชอบกับการเทศดังกล่าว
ชอบสินักเรียนปรบมือตามไปด้วย
บาง ถูกนะคะ
อ่า
แล้วที่สำคัญมีคนบอกว่าบางส่วนเนี่ยเห็นว่าเราตัวกลมๆ เห็นพระอาจารย์สุพจน์สุวัจโนเนี่ยนะคะ ก็เลยตั้งฉายาให้พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์โดเรมอน
โอ้โดเรมอนเสนอตอน beatbox
อืม เดี๋ยว <chuckles> ถ้าพระ ถ้าพระอาจารย์โดเรม่อน น้อง beatbox ก็เป็นใครดีนะ
เป็นซึ
อืม
โนบิตะเออซูเนโอะ
เนโอะดีไหมโนบิตะโนบิตะดีกว่าโนบิตะดีกว่า
ซูเนโอะแล้วกัน
เออ
อ๋อ
อ่า
<chuckles>
เพราะว่าเขาเอามือป้องปากเราไม่รู้ปากแหลมมันซึเนโอะหรือเปล่า
<chuckles>